นี่แกเป็นบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะฉันเป็นแม่แกนะอีนั่นมันเป็นใครมันเป็นแค่อีต่างด้าวคนใช้ทำไมแกทำกับฉันอย่างนี้แกเก่งมากใช่ไหม ถ้าแกเก่งมากนะฉันไม่ส่งแกเรียนแล้วเธอ
แม่เป็นบ้าอะไรเนี่ย เรื่องเรียนมันเกี่ยวอะไรกับพี่เขาด้วย
ทำไมจะไม่เกี่ยวตัวแกยังเอาไปเกี่ยวกับมันเลยมันเป็นแค่อีต่างด้าวคนใช้แกจะไปอะไรกับมันนักหนาฉันเป็นแม่แกฉันส่งแกเรียนถ้าแกเก่งมากนักนะแกไปหางานทำเองต่อไปนี้ฉันไม่ส่งแกเรียนเอาไปได้ หนังลูกคนนี้นี่จริงๆเลยโมโม่คนอย่างแกต้องเจอฉันฉันจะส่งแกกลับประเทศแบบไม่ถูกทางเลย คิดดู
พี่โมโม่หนูรู้เรื่องที่พี่โดนไล่ออกจากแม่แล้วนะ หนูพยายามคุยกับแม่แล้วอะแต่แม่ไม่ฟังอะไรหนูเลย
ไม่เป็นไรพี่เข้าใจนะไม่ใช่ความผิดโบหรอก พี่เข้าใจไม่เป็นไรหรอกนะ
หนูขอโทษนะที่หนูไม่ได้ช่วยอะไรพี่เลยอะ
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะคะ
ลีลาเพ้อเจ้อเหลือเกินนะเธอเนี่ย รีบเก็บเสื้อผ้าเข้าของออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว
แล้วเงินเดือนหนูล่ะคะ
เงินเดือนอะไรของเธอฉันไล่เธอออกเธอไม่ได้มาขอฉันลาออกนะ
แล้วหนูจะเอาตังค์ที่ไหนกลับบ้านคะ
เดินไงเธอ มีมือมีเท้าเธอก็เดินออกไปสิอย่าฉันไม่รีบไปฉันจะแจ้งตำรวจจับว่าเธอขโมยของของฉันไปออกไป
แม่ต้องพูดกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมแกจะทำไมฉันแกกับมันรักกันมากไม่ใช่เหรอถ้าแกกับมันรักกันมากอ่ะแกก็เก็บเสื้อผ้าออกไปอยู่กับมันเลยไป
สวัสดีค่ะ
นี่เธอมาสมัครเป็นแม่บ้านที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฉันเห็นว่างานที่เนี่ยมันหนักมากนะฉันเริ่มให้เธอที่ 15,000 ก่อนแล้วกัน แต่ถ้าเธอทำงานที่นี่ไม่ถูกใจฉัน ฉันไม่ให้เธอสักบาทนะเธอรับได้ไหม
หนูรับได้ค่ะ หนูอยากได้งานค่ะ
เอองั้นก็ดีถ้าทำได้เธอก็รีบเอาข้าวของเสื้อผ้าเธอไปเก็บแล้วก็เริ่มทำงานได้เลยไป เออวันนี้ครบ1 เดือนที่เธอจะได้รับเงินเดือน15,000แล้วสิเนาะ
ใช่ค่ะคุณนาย
แต่เธอไม่ได้นะ
ทำไมหรอคะหนูทำงานบ้านทำให้เต็มที่ทำให้ทุกอย่างเลยทำไมหนูจะไม่ได้เงินเดือนคะ
เธอทำเต็มที่ตรงไหนเธอมีหลักฐานไหมว่าทำเต็มที่ใครๆที่ไหนมันก็พูดได้ว่าทำเต็มที่ถ้าบอกไม่เต็มที่อ่ะใครก็จะจ่ายเงินเดือนล่ะ หลักฐานนะมีไหมหลักฐานอะ ไป ไปเก็บเสื้อผ้าเธอแล้วออกไปได้แล้วไป
แต่หนูไม่มีเงินกลับบ้านนะคะ
มันเรื่องธุระของฉันไหมที่ฉันต้องมารับรู้ว่าเธอจะมีเงินกลับบ้านหรือไม่มีเงินกลับบ้านเนี่ย เออจริงๆฉันก็ไม่ใช่คนใจร้ายอะไรกับใครหรอกนะเอางี้ไหมฉันมีข้อเสนอใหม่ให้เธอ ลองทดลองงานใหม่กับฉันอีกสักเดือนไหมฉันให้เธอ2 เท่าเลยนะ สนใจมันไหม แต่ฉันก็ยึดเงื่อนไขเดิมนะทำไม่ถูกใจฉันฉันก็ไม่จ่ายเหมือนกันเธอต้องขยันมากกว่าเดิมสนใจไหมล่ะ
ทำค่ะหนูจะทำค่ะ
อะทำก็ดีละรีบๆไปทำงานใหม่แล้วกัน ไปได้ละ ไปทำงานไป
ค่ะ
อ้าวแล้วนี่แกเอาตุ๊กตาผีสิงอะไรเข้ามาในบ้านฉันเนี่ยจะเอามาทำไสยศาสตร์มนต์ดำฉันหรือไงเนี่ยฮะ
หนูเปล่านะคะตุ๊กตานี้ที่บ้านหนูให้หนูมาเอง หนูเอาไว้เล่นตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
ฉันจะรำคาญใครดีระหว่างแกกับอีตุ๊กตาบ้าบอผีสิงของแกเนี่ย ไปรำคาญไปทำงานได้แล้วไป โอ๊ยมันอะไรกันนักหนาเนี่ยเธอมันเป็นเอามากนะเนี่ยฮะกวาดบ้านไปอุ้มอีตุ๊กตาผีสิงนี้ไปอ่ะแล้วก็บอกทำงานให้ฉันเต็มที่ทำงานให้ฉันแบบนี้ไงฉันถึงไม่จ่ายเงินเดือน เอามานี่ ฉันจ้างเธอเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะเงินเดือนก็แพง ตบก็ดีไหมอย่างนี้นี่ฮะพูดแล้วก็ทำมึนทำเฉยเนี่ย ไปทำงานให้เรียบร้อยนะอย่าให้ฉันเห็นอีตุ๊กตาบ้าบอผีสิงนี่อีกล่ะเอามันไปทิ้งเหรอเนี่ย ไร้สาระขึ้นทุกวันทุกวัน นี่อะไรอ่ะแกเช็ดรถภาษาอะไรของแกเนี่ยรถฉันเป็นรอยเต็มไปหมดเลย แล้วนี่ฉันสั่งกี่รอบแล้วว่าไม่ให้อีตุ๊กตาผีสิงเนี่ยมาทำงานด้วย พูดแล้วทำหูทนลมหรือไงแกนี่ ฉันไม่ไหวแล้วนะแก แล้วสิ้นเดือนนี้แกจะได้เห็นดีกันว่าแกจะได้เดินกลับบ้านหรือเปล่า อ่ะมาแล้วเหรอ ทั้งตุ๊กตาผีสิงทั้งกระเป๋าแกเตรียมพร้อมเลยเนาะสรุปฉันก็คงไม่ต้องพูดอะไรกับแกมากอะเนาะไป งั้นก็ออกจากบ้านฉันไปได้แล้วไป
เอาแม่ทำไมแม่ทำแบบนี้กับพี่เขาอีกแล้วอ่ะ
เงียบเงียบแกเงียบไปเลยไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉัน นางบ้า หัวเราะเหมือนตุ๊กตาผีสิงเข้าไง
หนูรู้อยู่แล้วค่ะว่าคุณนายจะมาไม้นี้
รู้อะไรแกรู้อะไร
ก็นี่ไงคะหลักฐาน หนูมีถ่ายคลิปนะคะ ถ้าไม่จ่ายเงินเดือนหนูอ่ะหนูเอาคลิปนี้ไปออกโหนกระสือแน่ จ่ายมาเลยค่ะ30,000 บาท
แกแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันโอนไปให้นะ
รีบโอนด้วยค่ะเดี๋ยวมันจะกลับบ้าน
ฉันโอนเข้าบัญชีที่แกเคยให้ฉันไว้แล้ว
ขอบคุณนะคะ
แกคงไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกตำรวจนะ
ได้ค่ะ แต่ถ้าหนูเห็นคนนายทำกับคนอื่นอย่างนี้อีกนะคะหนูไม่ปล่อยไว้แน่
จ้ะจ้ะจ้ะ
หนูลาค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เวรกรรมตามทันแล้วนะคะแม่
โอ๊ยนางลูกคนนี้นี่ แค่นี้ฉันก็ปวดหัวพออยู่แล้ว ฉันอยากอยู่เงียบๆคนเดียวไปแกจะไปไหนแกก็ไปใส่หัวไปแค่นี้ฉันก็เครียดพออยู่แล้ว
ไปอยู่คนเดียวในคุกแล้วกันนะคะแม่
โอ๊ยนางลูกคนนี้นี่มีอะไรที่มันเคยเข้าข้างฉันบ้างเนี่ย โอ๊ยฉันเครียดฉันปวดหัวมันจะติดคุกไหมเนี่ยมันจะเอาฉันเข้าคุกไหมเนี่ย เครียด